สวัสดีจากเสียมเรียบนะครับ วันนี้เวลาสองทุ่ม วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ night market นะครับ night market ก็อยู่ใกล้ๆกับ ถนนคนเดินครับ เดิน เดินจากถนนคนเดินมาสักประมาณร้อยเมตรก็ถึง night market แล้ว night market ส่วนใหญ่จะเป็นร้านรถเข็นนะครับ เป็นอาหารร้านรถร้านรถเข็นนะ เดี๋ยวพาไปเดินข้างในครับ เดี๋ยวรอ รอรถ ผ่านไปก่อนนะ อืม ตรงนี้เป็น เป็นร้านนั่งกินเหมือนโต้รุ่งประมาณนั้นครับ เป็นอาหารจานเดียว เออ พาเดินเล่นๆนะครับ ผมยังไม่ค่อยอยาก กินอะไรเท่าไหร่เพราะว่า ท้องเสียนะครับ เมื่อวานไม่รู้กินอะไรแล้วท้องเสียครับ กิน กินของอ่า ที่พระโพธิสัตว์นะครับ กินสองครั้งแล้วก็มากินอีกทีที่ เสียมเรียบนะ ปรากฏว่าท้องเสียครับ ตอนนี้เลยไม่ค่อยมี แรงเท่าไหร่ ขี้เกียจนอนอยู่ห้องก็เลยลองเดินเข้ามาดู ตรงนี้ก็ ทะลุมาอีกที่หนึ่งก็เป็น Riverside Night Market นะครับ ตลาดซ้อนๆกันนะค่อนข้างเยอะ โซนนี้ โซนนี้จะเป็นพวกขายของที่ระลึกมากกว่านะครับ
មានណាមានក្មេងវីដេអូនៅទេយ៉ាង
មីទូចនោះហើយតែ
อืม อืม ตรงนี้มีคนตีระนาดด้วยนะ มีพวกงานศิลปะเยอะนะของที่ระลึก ของที่ระลึกเยอะแยะไปหมดเลย
Hello, something wrong? Hello, something wrong?
เห็นเสื้อสวยๆแล้วอยากลองอยู่
Have a look, sir. Pink top, sir. I have size.
อ่า This side
You are my first customer. I can discount for you.
ใช่
Three piece, ten dollar.
Ten dollar
Yeah, three piece. Three.
เออ
Yeah. I can discount for you, so you are my first customer.
ตุ๊ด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 
I have a lot of uh color. You can choose. Three piece, ten dollar. This one the size, small size. S size.
Small
Yeah, small size. I think.
อืม เท่าไหร่ดีเนาะ
What size you want, sir?
เอ่อ
M?
เอ็ม เอส
M? This one M. M size. Sir, this one M size.
โอ้ยไซส์เล็ก โอ้ ไซส์ผู้หญิง
This one M size. Elephant, um, Cambodia, Angkor Wat design, and elephant. This one?
วางของแล้ว ร้อนแล้ว
This one a good color, the last size and the last one.
What size?
M size. This one a cotton one hundred percent made in Cambodia. M size, S size.
โอ้นี่ไซส์ใหญ่ไปหน่อย ลองกดราคากันดูครับ
Three t-shirt, ten dollar. Three t-shirt, one,
Ten dollar
yeah, three, ten.
สามตัวสามร้อยตกตัวละร้อย
How much, sir?
โอเค โอเค Ten dollar
Yeah, ten dollar for three piece. Okay, so three.
โอเค โอเค สี่ร้อย Ten dollar ก็สี่ สี่ร้อยนะ
Do you have small money, sir?
เอ่อ สี่ร้อยอ่ะ No.
Wait, I change for you, sir. Yeah.
โอเค
ចិត្តស្នូចេញណាណាដាក់ដាក់អំបិលគ្រួសនោះណាដាក់អំបិលចូលចូលមកណាដាក់ចូលហើយ
ซื้อใส่สามตัวนะ โอ้ย เพราะว่าเสื้อผ้าผมไม่ค่อยได้ซื้อใหม่อะ แล้วราคามันก็ไม่ได้แพงมาก ตกตัวร้อยกว่าบาทนะ
นั่นแหละลูก Recycle bag.
កាប់វាប៉ុន្មាន
ពីប្រាំពីររៀល Hello teacher.
ว่าจะไม่ได้ ว่าจะไม่ซื้ออะไรนะครับ แต่ว่า ผมไม่ค่อยมีเสื้อใส่อะ
มาชิแม่
มาอยู่หลายวันแล้วผ้าก็ไม่ได้ซักเลย ซื้อเพิ่มอีกแล้ว
Hello. May I help you? For something, please?
พิเศษ
อ่า เอาดีเราเรื่อง
ของที่ขายก็
มี
คล้ายๆกันนะ ถ้าคนพูดภาษาอังกฤษดีหน่อยก็ต่อรองราคาได้นะ ผมนี่พูด อ่า ไม่ค่อยได้นะครับ แค่พอเอาตัวรอดนะ เอาตัวไม่รอดผมก็ translate เอานะครับ
Sir, looking for. Hello, you need any something want, sir? Free looking. Free photo.
เสื้อยืดนะครับที่พอจะน่าซื้อหน่อย เสื้อยืดสวยๆอยู่ เบาๆบางๆดี เพราะช่วงนี้มัน หน้าร้อนครับ
ดูก่อนไหมคะ
อ้าว พูดภาษาไทย
ตู้เย็น
<laughs>
Hello sir, welcome sir. Hello inside sir.
อืม
T-shirt for you. Two dollar.
One more.
One more.
Two dollar.
<laughs>
Okay, two for three.
Okay, yeah.
โอ้
I give you two for three.
You want cotton first?
You want the scarf? You look first.
โอ้
See.
No, it's different here.
Oh, one more different.
This one is wait, wait, wait.
Yeah.
โอ้
Here one hundred cotton cotton.
Huh?
โอ้
Yeah, this one is better. Yes. Only two dollar.
โอ้
Okay. Thank you, sir. You need a bag? กระเป๋า กระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋ามาสวยมากได้
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พอก่อนนะครับ เดินกลับดีกว่าครับผม แม่ค้าขายเก่งเหลือเกิน อืม ลองโรตีดีกว่า ร้านโรตีที่เสียมเรียบนะครับ ของไส้ผมปั่นป่วนอยู่นะครับ แต่ว่า อยากจะลองดูครับ นั่งกินตรงนี้ได้ไหม น่าจะได้นะ สั่งไงดีอ่ะ <laughs> วันดอลลาร์ เมนู แพนเค้ก เขาเรียกแพนเค้กนะครับ โรตีที่นี่เรียกแพนเค้ก แพนเค้ก banana milk
គេចាប់
เออ
ពេល យើង កម្មវិធីអីយប់មិញ
Hello, what you want? Number one.
เรามาก่อน
យប់មិញកម្មវិធីប្រឡងចប់ចេញពីប្រឡងចេញពីប្រឡងម៉ោងមិនដល់ម្នេះវិញម៉ោងមិនដប់យប់មួយទឹកក្រោយ
นั่งพักเหนื่อยแป๊บนึงนะครับ โรตีกล้วยช็อกโกแลตนะครับผมสั่งมา ราคาหนึ่งดอลลาร์นะครับ หนึ่งดอลลาร์ต่อชิ้น อยากได้น้ำเย็นนะครับตอนนี้ เป็นบรรยากาศนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นพวกตึกพวกโรงแรม พวก อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ พวกช็อปสินค้าต่างๆนะ ช็อปแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยครับผม ยกมือไหว้เรียบร้อยเลย อืม อร่อยอยู่ครับ เขามีขบวนอะไรไม่รู้นะผมไม่แน่ใจ แต่ว่ามี มีการเรียกรายเงินนะครับ โอ้อยากทำบุญ มือไม่ว่างเลยอ่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพิธีอะไรนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ที่ถนนคนเดิน เสียมเรียบนะครับ ถนนคนเดินเสียมเรียบนี่จะมีทุกวันนะครับ วันนี้วัน วันนี้วันจันทร์นะครับเมื่อวานผมก็มานะครับ วันนี้ความจริงไม่ได้ตั้งใจจะมาที่นี่นะครับ แต่ว่า มันต้องผ่าน เป็นทางผ่านไป ที่พักเราก็เลยแวะเข้ามาดูสักหน่อย ดูว่าวันจันทร์จะคึกคักเหมือนวันอาทิตย์ไหมก็ปรากฏว่าคึกคักเหมือนกันครับคนเยอะ คนเยอะเหมือนเดิมเลยคนเยอะเหมือนเมื่อวานเลย ดูบรรยากาศนะ บรรยากาศคนก็ มาจากหลากหลายประเทศนะครับ เขาตกแต่งได้สวยงามที่นี่ครับ ฝรั่งนั่งเต็มไปหมดนะครับเอเชียก็ผสมด้วยนิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่ก็ จีนกับฝรั่งครับ ไม่รู้ว่า มีคนไทยมั้งไหม หรือว่าผมคนเดียวเดินอยู่ แต่น่าจะมีครับ บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวเนี่ย คนชอบมาถามว่า ตุกๆไหม ผู้หญิงไหม กัญชาไหม ประมาณนี้ครับ
Excuse me. Hi, you want to video me? This is the best bar in Cambodia. Beautiful food and great drinks, and the staff are amazing.
<laughs> บ๊ายบาย <laughs> มีฝรั่งทักทายนะครับ แล้วเราก็ได้แต่ยิ้มนะครับว่า ภาษาอังกฤษไม่เอาไหนนะครับ โอ้บรรยากาศมันดีจริงๆอ่ะ ว้าว โอ้ ดึกๆน่าจะสนุกนะที่นี่ ถ้าเมาได้ที่แล้วคงจะสนุก อันนี้ผม อันนี้ผมไม่ค่อยมีพลังเท่าไหร่เนาะ เดินเหนื่อยๆเพราะว่าท้องเสีย ไม่ค่อยกล้ากินอะไร ที่มันรสจัดๆนะครับ หรือว่าที่ดูแล้วไม่สะอาดนะ ต้องงดก่อน โอ้ โอ้ สนุกมากครับที่นี่ ของจริงสวยกว่าในคลิปนะครับ ต้องลองมาครับ เสียมเรียบมาง่ายครับ เข้าด่าน อ่า ปอยเปตแล้วก็ อ่า นั่งรถแท็กซี่หรือว่ารถตู้มาแป๊บเดียวไม่นานเท่าไหร่ เที่ยวง่ายที่พักราคาเราก็หาได้ตามสบายเลย มีหลายราคาให้เลือก อยากได้ราคาไหนก็ว่ากันไป มีทั้ง อ่า เป็นห้องส่วนตัวหรือว่าเป็นโฮสเทลพักรวมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อยากประหยัดก็ เป็นพักรวม พักรวมเริ่มต้นที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทเองครับ ที่ผมพักอยู่ โรงแรมที่ผมพักอยู่เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ตอนนี้ผมจองเป็นห้องเดี่ยวไปก่อน นอนห้องเดี่ยวสองคืนแล้วค่อยไปพักห้องรวมนะ ลองหลายๆแบบหลายๆรสชาติครับ อืม อืม ได้เวลากลับแล้วครับ ตอนนี้คงถ่ายแค่นี้ครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ